สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเทวีสุริยะกำแหงนะคะ จิตปัจจุบันพลังบวก จิตที่เป็นปัจจุบันดำเนินอยู่กับเรื่องราวที่เป็นปัจจุบันขณะนี้ค่ะ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยตรงกับเรื่องราวที่บอกว่าชีวิตของเราคือการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางของชีวิตเนี่ยมีเรื่องราวให้ได้พบเจอตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้เทวีก็อยู่ระหว่างการเดินทางเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ อาจจะเห็นว่าเบื้องหลังเนี่ยมีคนเดินไปเดินมาอยู่ อันนี้คือสถานการณ์จริงๆที่เป็นปัจจุบันนะคะ อยู่ในโลกของความเป็นจริงนี่แหละดีที่สุดแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงที่เราสามารถที่จะฝึกจิตแล้วก็พัฒนาจิตของเราให้อยู่กับปัจจุบัน การเดินทางเราทุกคนเดินทางหมดเลยค่ะ เทวีก็เดินทางเห็นไหมคะ วันนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมือง การเดินทางทำให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ถ้าคุณไม่เสียเวลาไปกับคิดเรื่องของอดีต แล้วก็มองหาอนาคตเลยลืมมองปัจจุบัน เป้าหมายเรามีไว้ดีนะคะ การที่มีเป้าหมาย แต่เป้าหมายของเราเนี่ยเราก็ต้องเผื่อที่จะดูข้างทางด้วย คุณขับรถตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่คุณไม่มองซ้ายไม่มองขวาเลยเนี่ย เท่ากับว่าคุณ อดเห็นวิวนะ อดเห็นบรรยากาศข้างทางเลยอะไปทั้งที เดินทางชีวิตไปทั้งที อย่าให้เวลามันสูญเปล่าไปกับการที่เราโฟกัสข้างหน้าอย่างเดียว สิ่งข้างๆรอบทางเป็นประสบการณ์ชีวิตค่ะ วันนี้เลยนำเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตมา เรียกว่ามาแบ่งปันก็แล้วกันนะ ประสบการณ์ของชีวิต เวลาที่เราหายใจอยู่ อากาศที่เราหายใจอยู่นะคะ มีอยู่มากมายค่ะ มีเหลือเฟือเลยทีเดียวที่เราได้รับอากาศหายใจเนี่ย เวลาอากาศดีเราก็สดชื่น มีความสุข โล่งสบายใจ สบายจมูก สบายปอดของเรานะคะ แต่วันไหนที่เจอกับอากาศ เจอมลภาวะเป็นพิษ เจออากาศที่ไม่ดีที่มัน เราไม่ได้เดินไปหามันอะแต่มันเดินมาหาเราเองนะคะ หรือมันอาจจะสลับกันก็ได้ ไม่ว่าจะเกิดภาวะแบบนั้นเราก็จะทำให้อึดอัดปิดจมูกไม่อยากหายใจนะคะ อั้นเอาไว้ไม่อยากได้รับอากาศไม่ดีแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราก็จะต้องประสบพบเจออยู่แล้วค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นเรื่องราวเป็นประสบการณ์ชีวิต แต่สังเกตดูหรือเปล่า มันมาแล้วมันก็ไปค่ะ ใครที่เรียกว่าขับรถตามถังขยะบางทีมาแล้วมันก็ไปนะ เราไม่ได้ขับตามหลังเขาอยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องราวของชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆ ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของอากาศ อากาศมีมากมายแล้วก็อยู่รอบตัวเรา อากาศกับโอกาสไม่ต่างกันเลยค่ะ โอกาสที่หลายคนบอกว่าไม่มีโอกาส จริงๆโอกาสมันไม่ได้ไปไหนแต่คุณปิดตาคุณปิดใจคุณก็เลยไม่เห็นโอกาสนั้นเท่านั้นเองนะคะโอกาสมันจะมีถ้าคุณมีจิตที่เป็นปัจจุบันมีจิตที่มีกำลังเข้มแข็งนะคะแล้วจิตของคุณเป็นบวกมีความคิดที่เป็นบวกมีความคิดที่มีความสุข วันนี้คุณจะพบเจอกับโอกาสมีมากมายเลยโอกาสที่มันอยู่ข้างๆนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเวลาการเดินทางของชีวิตของเราเนี่ยโอกาสมันมีให้เสมอเลยโอกาสมันไม่ได้มาตรงๆมันอาจจะผ่านมากับบุคคลผ่านมากับเรื่องราวผ่านมากับสถานการณ์แต่มันส่งผลให้เราไปยังเป้าหมายไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการนะคะวันนี้คุณต้องให้โอกาสกับตัวของคุณก่อนให้โอกาสด้วยการฝึกจิตของคุณให้จิตของคุณมีกำลังมีความสุขนะคะเมื่อจิตคุณมีกำลังมีความสุขคุณก็จะมีสมาธิแล้วก็มีปัญญามีสติที่จะเห็นแล้วก็เปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามาหาคุณได้นะคะคุณจะเห็นเองว่าโอกาสมันเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะแม้แต่อากาศก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโอกาสและอากาศมันคล้ายๆกันเลยค่ะอากาศดีมีความสุขอากาศไม่ดีมลภาวะเป็นพิษก็ เข้าใจมันเนาะเดี๋ยวมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆในชีวิตคิดให้มันเป็นบวกๆแล้วก็อยู่กับวันนี้อยู่กับปัจจุบันนี้นะคะแล้วพบกัน